สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอ โดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บค่ะ กับหมอจุ้มจิ้มนะคะ ทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยสงสัยและที่สำคัญคือสนใจมาก ๆ ค่ะ เอาเป็นว่าอย่างตัวจุ้มจิ้มเองเนี่ยนะคะ หมอจุ้มจิ้มเองเนี่ยก็โอ้โหกว่าจะออกจากบ้านได้ค่ะ ลืมโน่น ลืมนี่ ลืมนั่น เอ่อกุญแจโทรศัพท์เนี่ยวันก่อนลืมโทรศัพท์เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ ตกลงเนี่ยวัยวัยเรานี่มันเริ่มจะแบบ สมองเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยกุญแจนี่หายตลอดเลยปากกานี่ขอให้บอกมีซื้อสิบแท่งก็หายหมดสิบแท่งไม่รู้ไปวางไว้ไหนแว่นตาด้วยค่ะบางทีอ้าวอยู่บนหัวลืมว่าไปไว้ที่ไหนบ้างนะคะ ตรงนี้เราเริ่มกังวลใจแล้วค่ะว่าเอ๊ะด้วยอายุอานามหรือว่าเราจะเริ่มสมองเสื่อมแล้วหรือเปล่าแล้วมันจะมีวิธีการป้องกันยังไงได้บ้างนะวันนี้นะคะเราเลยเชิญคุณหมอค่ะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องราวนี้นะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่และอาจารย์ประจำสาขาประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์นายแพทย์ภูษณุธนพรสังสุดค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยากให้อาจารย์มาให้ความรู้ค่ะเริ่มจากเนี่ยค่ะกังวลใจแล้วค่ะว่าโอ้ตายแล้วดิฉันจะเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่ากว่าจะออกจากบ้านได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
มันจะได้ต้องสตาร์ทรถแล้วก็เปิดบ้านอีกรอบนึงปิดรถเข้าไปใหม่ออกใหม่กุญแจเอ่ยโทรศัพท์เอ่ยของเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ไม่เคยครบเลยค่ะ
ครับ
แบบทำไมจะต้องแบบหลายรอบมากขนาดไหนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันมีความอะไรบางอย่างหรือเปล่าของบางอันยังตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยก็มี
ครับผม
<laughs> ต้องเก็บบ้านครั้งใหญ่ทีนึงถึงจะเอ้าอยู่ที่นี่เอง หรือตอนนี้มันเริ่มเป็นแบบ เดินมาเอาอะไรที่ห้องเนี้ยอาจารย์ เดินมาแล้วก็แบบ ลืมไปว่าเอ้าฉันจะมาเอาอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนมีคนทักหรือโทรศัพท์มาหรืออะไรสักอย่างแบบแล้วก็เอ้าลืมมาเลยว่าเอ้าเมื่อกี้จะมาทำอะไรนะ อย่างเงี้ยสมองเสื่อมแล้วหรือยังคะอาจารย์
จริง ๆ อาการพวกนั้นเองผมก็เป็นบ่อยนะ
<laughs> โทษอาจารย์
<chuckles> เอ่อ เอ่อ ก็ ต้อง ต้อง ต้องเรียนให้ทราบเลยสมองเสื่อมนี่ก็คือภาวะที่ เอ่อ เรา เรามีอาการหลงลืม หรือว่าอาการความผิดปกติของการทำงานของสมองอื่นๆ
อา
จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
อ๋อจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อันนี้คืออาการนะครับ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้คืออาการของ ของภาวะสมองเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่เราลืมนู่นลืมนี่เล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นอาจจะยังไม่
ค่ะ
ยังไม่นับนะครับว่าเป็นสมองเสื่อม
อืมอื
แต่จริงๆคำถามก็คือว่าแล้วเราจะเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่าหรือว่า
ม อา
เราจะหลงๆลืมๆอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าอาการก็ไม่ได้เลวลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไปตลอดนะครับผม
อ๋อ ก็คือไม่ได้เป็นภาวะเริ่มต้น หรือว่าเป็นอาการนำหรือเปล่าคะอาจารย์ หรือว่ายังไง หรือว่าเป็นแค่ไร้สติ <chuckles> ไร้สติ อะไรอย่างงี้
เรียนให้ทราบว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่ได้ มันเป็นอาการนำได้แต่ว่าการเจริญวัยทั่วไปของสมองนะครับ
อ๋อ
หมายถึงการแก่ตัวนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆของสมองเนี่ย ก็ทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้
อ๋อ
นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูจากอาการเหล่านี้มันบอกแทบไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับ ว่าเรา เอ่อ จะ เอ่อ พัฒนาหรืออาการจะทรุดเป็นภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่า
หรือเปล่า โอ้โฮ
นะครับผม
งั้นคงต้องให้อาจารย์อธิบายของคำว่าสมองเสื่อม หรือโรคสมองเสื่อม หรือภาวะสมองเสื่อมให้คุณผู้ชมได้รู้แหละว่าตกลงเนี่ยมันคือโรคอะไรยังไง มันมีแบบรุนแรงแบบไม่รุนแรงยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆคำว่าสมองเสื่อมนี่เอาง่ายๆเลยนะครับก็คืออาการรุนแรงพอจะทำให้เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ อา
อันนี้เรียกสมองเสื่อมนะครับ
ถึงจะกำหนดว่าป่วยเป็นสมองเสื่อมใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆมันมี มันมี เอ่อ นิยามรายละเอียดมากกว่านี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเอาง่ายๆเลยนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับผม
ค่ะ อืม
ซึ่ง เอ่อ ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยถือเป็นอาการเฉยๆนะครับจริงๆแล้วมีสาเหตุ
ค่ะ
สาเหตุจากโรคหลายๆโรคนะครับผม
ค่ะ
โรคที่เรา เอ่อ พบบ่อยที่สุดว่าเป็นสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมเนี่ยคือโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
โรคที่เป็นรองลงมาก็คือโรค เอ่อ หลอดเลือดสมองนะครับ
ค่ะ
หลอดเลือดสมองเวลาหลอดเลือดเราไม่ดีนะครับ บางครั้งบางคราว เอ่อ เนื้อสมองมันได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่พอ
อ๋อ
ไม่ว่าจะอย่างฉับพลันหรือว่าอย่างเรื้อรังก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็สูญเสียเนื้อสมอง แล้วทำให้เราเกิดอาการ
ค่ะ
แล้วบางทีก็เยอะจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
อันนั้นเราก็เรียกว่าภาวะสมองเสื่อมจากโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ อื
นะครับ
ม
สอง สองสาเหตุนี้เป็นสาเหตุ
หลัก ๆใหญ่ๆ
หลักๆใหญ่ๆ
อ
ใช่ครับ
ืม
ที่เหลืออีกนิดหน่อยก็เป็นโรคความเสื่อมอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะ อาจจะไม่ ไม่ค่อยเคยได้ยินบ่อยนักนะครับเช่นโรค
ค่ะค่ะ
Lewy Body โรค เอฟ ที แอล ดีเป็นต้นนะครับผม
อ๋อ อืม อืม แสดงว่าฟังจากสาเหตุใหญ่ คืออย่างอัลไซเมอร์แล้วก็คือหนักอยู่นะคะอาจารย์ แล้วก็คนเหมือนเป็นเยอะด้วย เหมือนรอบตัวก็ได้ยินว่ามีคนรู้จักที่เป็นกันเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้
ครับผม
อืม
ก็ใช่ครับ ก็เป็นโรคที่ เป็นโรคที่น่ากลัวโรคหนึ่งนะครับไม่น่าเป็นเท่าไร
ค่ะ ไม่น่าเป็น
นะครับ
อาจารย์ขาแล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดเหมือนกันว่ามันมีสมองเสื่อมเหมือนตามวัย ก็คือเหมือนตามอายุของการพัฒนาของสมอง ก็คือพอเขาสมองเริ่มแก่ลง อันนี้ก็จะมีความเสื่อมของเซลล์สมองอะไรไปตามเวลาด้วยเหมือนกันเหรอคะอาจารย์
ครับผม แต่ว่าการ เอ่อ การแก่ตัวลงของสมองตามวัยเนี่ย เอ่อ เป็นแค่สมองบางส่วนแล้วก็
อื ม
ไม่ได้ทรุดลงเรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆคือไม่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมนะครับ
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เอ่อ เป็นแค่สมองบางส่วน ก็คืออาการอย่างที่ อย่าง อย่างที่ยกตัวอย่างนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
อาการที่ว่า เออ หลงลืมวางอะไรทิ้งไว้
<chuckles> ค่ะ
วางแผนว่าจะทำอะไรแล้วทำไม่ครบ
อาใช่ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นส่วนของสมองที่อาจจะ เอ่อ ทำงานได้ลดลงเมื่อ
อืมอายุเยอะขึ้นอืม
เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แย่ลงเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ก็มีสมองหลายๆส่วนนะครับที่อายุเยอะขึ้นแล้วดีขึ้นนะครับ
ว้าว
เช่นการเรียกชื่อ เรียกชื่อสิ่งนั้นสิ่งโน้นอะไรจำชื่อเป็นต้นนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
วันนี้ยิ่งแก่ยิ่งดีนะครับเป็นต้นนะครับ
อ๋อ ว้าว
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของสมองตามวัยเนี่ยก็มีทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมนะครับผม
อื ม งั้นนั่นก็คงจะเป็นในเรื่องของ อาจารย์ขา ถ้าปกติท่องสคริปต์ได้เป็นหน้า ๆ เลยอาจารย์ ท่องไปสอบเงี้ยได้เป็นเล่มเลย แต่ว่าตอนนี้แบบว่าท่องอะไรก็เหมือนกับจำไม่ค่อยได้ อันนี้เริ่มมีอาการไหมคะ?
ก็เป็นอาการที่อย่างที่ผมบอกนะครับ แยกไม่ได้นะครับ
ค่ะ แยกไม่ได้
ว่า
<chuckles> ตามวัยหรือว่าจะ
ว่า ใช่ครับ
เป็นอาการนำนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่
ก็จริงๆก็มีหลายอย่างที่พอจะ เอ่อ พอจะคาดคะเนได้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ
อา ค่ะ
เช่น เอ่อ คาดคะเนทางอ้อมก็คือการตรวจว่ามีอัลไซเมอร์แฝงอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม หรือว่า เอ่อ การตรวจดูปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับก็มีการศึกษาว่าสามารถคาดคะเนได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม
ค่ะ อืม อื
ความแม่นยำแตกต่างกันไปนะครับผม
ม ค่ะ ค่ะ มาถามถึงเรื่องของกลุ่มอายุที่จะเจอภาวะสมองเสื่อมค่ะอาจารย์ จะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมวางแผนป้องกันตั้งแต่ตอนไหน <chuckles>
ก็กลุ่มอายุที่เจอโรคสมองเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเจอเยอะกว่าในคนที่อายุเยอะนะครับผม
อืม
ทีนี้ผมไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนนะครับผม
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ว่าสมมุติว่าสมองเสื่อมจากโรคอัลไซเมอร์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าอายุเกิน หกสิบห้า เราก็จะเจอ หนึ่งในสิบหก นะครับแต่ถ้าเราดูแค่คนที่อายุเกิน
อืม
แปดสิบ เราก็เจอ หนึ่งในหก นะครับ แล้วโรคอื่นๆก็จะประมาณนี้ครับ
อ้อ
ยิ่งอายุเยอะโอกาสเป็นโรค
อื่น ๆ
โรคพวกนี้ก็จะเยอะนะครับผม
ใช่อืมนะคะ งั้นแสดงว่าก็คือในกลุ่มสูงอายุ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจะมาคุยกันก็คือ ในเรื่องของการป้องกันนะคะ เพราะอาจารย์ก็บอกว่ามันก็มีวิธีการที่จะป้องกันความเสื่อมตามวัยหรืออะไรก็ตามตรงนี้ที่ไม่ได้เกิดจากโรคที่มันร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย อย่างโรคหัวใจและหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเรื่องของการคุมโรคอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ว่าวิธีการป้องกันสมองเสื่อมเราสามารถทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ครับผมก็เอ่ออย่างอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับการเจริญวัยปกติไม่ได้ทำให้สมองเสื่อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยมันก็คือการป้องกันโรคโรคที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมโดยรวมนะครับแล้วก็
อ๋อ
การป้องกันเอ่อให้สมองเราสามารถทนทานต่อโรคที่เกิดขึ้นได้อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
อืม ว้าว
นะครับผมซึ่งเอ่อแต่ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าผมผมผมอยากจะเน้นย้ำคำว่าป้องกันนะครับเพราะเมื่อใดที่อาการมันเกิดขึ้นเยอะแล้วเนี่ยครับแสดงว่าสมองเรามันสูญเสียไปเยอะแล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เอ่อสิ่งที่แนะนำวันนี้อาจจะไม่ได้ผลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งเร็วยิ่งดี
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
นะครับเริ่มเร็วก็ยิ่งมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเกิดเราเริ่มตอนสมองเราสูญเสียไปแล้วมันก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ได้ผล
ค่ะ
นะครับผม
อืม
เอ่อการป้องกันที่ว่าเนี่ยครับก็มีหลายอย่างมากนะครับผมเอ่อเมื่อเมื่อสัก
ค่ะ ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเอ่อมีหน่วยงานนะครับหน่วยงานที่เป็นนานาชาตินะครับก็ได้ออกหนังสือมานะครับวิเคราะห์ข้อมูลจากการศึกษาทั่วโลกบอกว่าสิ่งที่เราทำได้เพื่อป้องกันสมองเสื่อมเนี่ยมีสิบสองอย่าง
ว้าว
นะครับมีสิบสองอย่างแล้วก็เอ่อถ้าป้องกันได้ทั้งหมดโดยสิ้นเชิงนะครับก็สามารถลดอุบัติการณ์ของสมองเสื่อมได้ถึง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยสิบสองอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้ทั้งหมด
อ๋อ
นะครับผมเช่นส่วนหนึ่งก็คือเอ่อถ้าเราทำให้คนมีการศึกษาสูงๆนะครับก็จะป้องกันได้นะครับ
อ๋อ คือเหมือนสมองมันได้คิดได้เรียนได้ ย อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งอันนั้นถ้าจะทำก็ต้องเริ่มทำแต่วัยเด็กเนาะเป็นต้นนะครับผมเพราะฉะนั้น
ค่ะอืม
สิบสองอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เอ่อปรับเปลี่ยนได้นะครับปรับเปลี่ยนได้แต่ว่ามันก็แล้วแต่ช่วงวัยของเราด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดก็อาจจะไม่ถึง
อืม ค่ะอาจารย์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าป้องกันได้สักหน่อยก็ก็ดีแล้วนะครับ
ค่ะ อะสามสิบเก้า <laughs>
<laughs> ครับผม ก็ครับผมเอ่อสิ่งที่สิ่งที่คิดว่าสำคัญแล้วก็ทำได้นะครับคือการออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
นะครับ
โอ้โฮ อาจารย์ ง่ายมากแต่ยากที่สุดนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับคือคือ
<chuckles> ฟังดูง่ายมากแต่ยากที่สุด
ครับผมเราเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าออกกำลังกายดีต่อสุขภาพ
ใช่ จริงจัง
ไม่ใช่แค่สุขภาพสมองนะครับสุขภาพเอ่อของอวัยวะอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ <sighs> โอเคค่ะ
แต่ว่าการออกกำลังกายนี่ก็ก็เหนื่อยใช่ไหมครับต้องต้องมาทำ
ใช่ค่ะแต่ว่าฟังอาจารย์วันนี้รู้สึกว่า <tsk> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปออกกำลังกายแล้ว <chuckles>
ครับผมการออกกำลังกายมีผลดีกับสมองหลายอย่างมากนะครับแล้ว
อืม
เอ่อส่วนตัวผมคิดว่าเป็นวิธีที่มี เอ่อ ได้ผลที่สุดนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องอาศัยระเบียบวินัยนะครับ การออกกำลังกายนี้ก็ต้องออกอย่างสม่ำเสมอนะครับ
อืม
ให้เป็นไปได้ก็ออกทุกวัน
อืม
นะครับผม คือยิ่งเยอะยิ่งดีแหละนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้ยากหน่อยก็อาจจะออกสัก สัก ห้า วันต่อสัปดาห์
ค่ะ
เป็นต้นนะครับผม
ออกแบบไหนถึงจะดีกับสมองคะ ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีการออกแบบเล่นเวต หรือว่าเป็น cardio ที่แบบไปวิ่ง เดิน หรืออะไรที่มันให้หัวใจเต้นแรง ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ แอโรบิก มีการใช้ออกซิเจน ว่ายน้ำ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เอ่อ ส่วนตัวผมคิดว่าขอให้ได้ออกกำลังกายก็พอนะครับ
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับขอให้ได้นานพอนะครับ
<chuckles>
วันละครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็สม่ำเสมอเกือบทุกวันนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อ แต่ว่าข้อมูล ข้อมูลที่ชัดเจนกว่าน่าจะเป็นออก ออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ
อ๋อ
การวิ่ง การเต้นแอโรบิกนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าก็มีข้อมูลสนับสนุนเรื่องการ การยกเวตการอะไรนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าก็ขอให้ได้ออกกำลังกาย เอาอย่างนี้ก่อนแล้วมีประโยชน์หมดนะครับผม
ทำเถอะ ทำเถอะอืมเพราะอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขออกบอก ขยับเท่ากับออกกำลังกาย ดีกว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่โซฟาแน่นอน <chuckles>
ใช่ครับ แต่ แต่ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ว่าขยับเท่าออกกำลังกายก็จริง แต่ว่าถ้าอยากให้ได้ผลเนี่ยอาจจะขยับเฉยๆไม่พอนะครับอาจจะต้องออกไปตั้งใจออกไปทำจริงๆนะครับอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะครับผม
ค่ะ ต้อง ค่ะ ครึ่งชั่วโมงโอเคอย่างน้อยขยับก็ให้ขยับเกินครึ่งชั่วโมงต่อวันอืม
<chuckles> ใช่ครับ
โอเค
ครับผม
นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับผม
ควรทำทุกวันอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง
ครับผม
อาจารย์ว่าถึงจะดีที่สุดกับสมอง ซึ่งถ้าเป็นงานวิจัยก็จะเป็นเรื่องของการแอโรบิก อืมแต่อาจารย์บอกว่าเอาไปเหอะ
ครับผม
ขอให้ออกอืม
ครับผม แล้วก็นอกจากออกกำลังกายก็มีเรื่องการลดน้ำหนักด้วยนะครับ ซึ่งคล้ายๆกันนะครับ
ไอ้หยา โอ้โฮ <chuckles>
แต่ก็ไม่ ไม่เชิงนะครับว่า
ค่ะ
คนที่น้ำหนักไม่เยอะอยู่แล้วเนี่ยออกกำลังกายก็มี
อืม
มี มีประโยชน์ด้วยนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าออกกำลังกายแล้วด้วย แล้วลด แล้วลดน้ำหนักได้อีกก็จะมีประโยชน์ขึ้นไปอีกนะครับผม ลดน้ำหนัก
อืม
ลดให้เข้า ให้
เข้าเกณฑ์บีเอ็มไอ
ให้ไม่เข้าเกณฑ์ลดโรคอ้วนนะครับผม
อ๋อ
ก็มีประโยชน์นะครับผม
แสดงว่าความอ้วนหรือภาวะอ้วนเนี่ย โอ้โฮ มันก็ส่งผลกับสมองเลยเหรอคะอาจารย์
ส่งผลครับ ส่งผลครับ
เฮ้ย น่าสนใจมากค่ะอาจารย์
ครับผมส่งผล
โอ้
กลไกผมคงบอกไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าส่งผล
ค่ะๆค่ะ
ส่งผลแน่นะครับผม
อ๋อ นี่ที่เราหลงลืมอยู่ อาจจะเป็นเพราะตอนนี้เราอ้วนอยู่นี่เอง
<chuckles>
เราต้องลดน้ำหนักเสียแล้ว <laughs>
<chuckles> ครับผม แล้วก็มี มีสิ่งหนึ่งที่ เอ่อ สิบสอง อย่างที่รายงานฉบับนั้นไม่ได้พูดถึง
ค่ะ
แต่ผมว่ามีหลักฐานเยอะนะครับว่าสำคัญคืออาหารที่เรากิน
สำคัญค่ะ อา
นะครับ
อาหาร
อาหารที่เรากินเนี่ยก็มีหลักฐานเยอะนะครับว่าควรจะเป็นอาหารที่มีกากใยเยอะๆนะครับผัก
ค่ะ อ๋อพืชผัก อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
พืชผักนะครับ
กากใย
ให้กินเกินครึ่งของอาหารในแต่ละวันได้ก็ยิ่งดีเลย
โอ้โฮ
นะครับ
วันนี้ยังไม่ได้มีผักตกถึงท้องเลยอาจารย์ <laughs> ฟาสต์ฟูดสุด
<chuckles>
ๆ
มันก็ยากครับ ยอมรับนะ
อืม
ผมก็บางวันก็ทำไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ ก็มีส่วนสำคัญมากนะครับ แล้วก็อาหารที่ไม่ควรกิน
อืม
ก็คืออาหารที่
ค่ะ
ที่ผมเรียกว่า เอ่อ อาหารที่ทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
นะครับ เช่น อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ เนื้อแดงนะครับ
เนื้อสัตว์เนื้อแดง
อาหารหมักดอง
อือฮึ
ไส้กรอก หมูแฮม เบคอนนะครับ
โอ้โฮ ชอบมากเลยอะ <chuckles> ผักดองไม่ค่อยกินนะ
<chuckles>
แต่ว่าหมูแฮมไส้กรอกเบคอนเนี่ย กิน เยอะมากเลย
ครับผม แล้วก
โอ้โฮ
็ เอ่อ พวก เอ่อ ของที่ทอดนะครับ ของที่
ค่ะ
ที่เป็นน้ำมันแล้วผ่านความร้อนที่จะมีสีเหลือง
อา
ๆน้ำตาล
เก
ๆ เกรียม ๆเนี่ยแหละครับ
เกรียม ๆ อื
อันเนี้ยเป็น
ม
เป็นอาหารที่ผมเรียกว่าอาหารอักเสบนะครับ
อื
ก่อให้เกิดการอักเสบย่อม
ม
ๆ ในลำไส้
ค่ะค่ะ
แล้วก็ความอักเสบนั้นก็ ก็ส่งต่อไปถึงสมองนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็ พวกนี้ก็ไม่ดีต่อสมองนะครับผม
ค่ะ อืม
ครับผม แล้วก็ เอ่อ เรื่องอาหารนี่ก็พูดกันได้ยาวมากนะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่า
ก็เอา เบสิก
มี
ๆ เหมือนที่มันดีต่อร่างกายที่ ที่เราเรียนมา
ครับผม เนื้อสัตว์บกไม่ควรกินอย่างที่บอกนะครับ
<chuckles>
ถ้ากิน
ค่ะ
กินเนื้อเนื้อ
ปลา
สใช่ครับ อาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลหรือว่า
อืม เนื้อขาวใช่ไหมคะ ที่เขาชอบบอกกันไก่ได้
เนื้อขาวใช่ครับ เนื้อขาวได้พอได้ครับ
อืม
แต่อาหารทะเลน่าจะดีกว่านะครับผม
พอได้ ค่ะนะอืม
เอ่อ แล้วก็พวกแป้งธัญพืชเนี่ย ก็พยายามเลือกที่ไม่ขัดสีนะครับผม
อืม
ขนมปังขาวไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ข้าวขาวนี่ ข้าวขาวผมไม่แน่ใจเลยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ฝรั่งเขาก็บอกไม่ดีนะครับ แต่ว่าผม
ค่ะ
คนเอเชียเราก็กินกันปกติเนาะ
กินตั้งแต่ แต่
ใช่ครับ
บรรพบุรุษเรามา
ใช่ อันนี้ อันนี้ผม ผม ผมไม่ ไม่ค่อยแน่ใจ
โดยเฉพาะภาค ภาคถิ่นกำเนิดของหมอจุ้มจิ้ม ก็คือกินข้าวเหนียวเลย
ครับผม ครับ
<chuckles>
เอาเป็นว่าอันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย พวกคาร์โบไฮเดรตที่มันย่อยง่าย ๆ เนี่ยไม่ดีนะครับ
ค่ะ
อาหารไอ้น้ำตาลเสริมที่หวาน
ค่ะ
ๆ เนี่ยไม่ดีนะครับ
ไม่ดี นะคะ คาร์โบไฮเดรตที่ดีเนี่ย ก็เคยได้ยินก็จะเป็นพวกแบบมันเผือก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมอาจารย์
มัน เผือก ก็ไม่ดีนะครับ
อ้าวไม่ดี เหรอ
เป็น เป็น เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ ที่ ที่เป็นถั่ว อย่างเงี้ยครับ
อ๋อถั่ว โอเค
ธธัญพืชที่เป็นส่วนหนึ่งของธัญพืช
อ๋อธัญพืชอันนั้น อื
ใช่ครับๆ
ม อันนั้นดี
ครับผม แต่ว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับผม
โอ้โฮ ค่ะ ๆอาจารย์ อือฮึ อา เลือกชนิดที่มันดีต่อร่างกายอืมงดอย่างที่อาจารย์บอกค่ะมีอะไรต้องระวังอีกไหมคะอาจารย์
ครับผม ครับผม
เกี่ยวกับอาหาร?
เอ่อ เท่าที่ อ๋อ ของเค็มนะครับ
อาโอ้โฮ ดีเลยค่ะอาจารย์
ของเค็ม ของเค็มก็มีผลต่อหลอดเลือด
นอกจากเป็นโรคไต <chuckles>
ใช่ครับ ใช่ของเค็มก็ต้อง
อืม
ต้องกินให้น้อยที่สุด ของเค็มของหวานนะครับ
อืม
ของหวานนี่คาร์โบไฮเดรตที่ ที่ย่อยง่ายนะครับ ก็ไม่ดี
ก็คือของหวานทำให้อ้วน อ้วนก็เสี่ยงภาวะสมองเสื่อมอืม
ใช่ครับ ใช่ ของเค็มก็ ก็ไม่ดีนะครับ ของมันนี่ tricky นิดหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
ของมันที่ผ่านความร้อนเนี่ยไม่ดีนะครับแต่ว่า
ค่ะอืม
แต่ว่าไขมันจากพืชนะครับที่ไม่ผ่านความร้อน
ค่ะ
เช่น น้ำมันมะกอกกินกับสลัดเนี่ย อันนี้ดีนะครับ
อา
น้ำมันมะกอก เอ่อ อาจารย์ผมเรียกป้ายแดงนะครับ น่าจะหมายถึง Extra Virgin อะไรแบบเนี้ย
อา
ก็มีการศึกษาเยอะว่าดีนะครับ
แต่ต้องไม่ใช่เอาไปผ่านความร้อน เอาเป็นแบบกินกับสลัด อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะขนมปัง Balsamic
ใช่ครับ แต่จริง ๆ ผมเชื่อว่าไขมันจากพืชก็ดีหมดแหละนะครับเพียงแต่ว่าฝรั่งเขาทำการศึกษาในน้ำมันมะกอกเขาชอบกินกันนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ <chuckles>
ถั่วก็ดีนะครับ ถั่วก็เป็นของ
ค่ะ
ของที่ไขมันสูง แต่ว่ามีประโยชน์มากนะครับเป็นต้นนะครับผม
อืม อื ม อืม นี่ก็คือเรื่องอาหารหลัก ๆ นะคะ วันนี้เราได้รู้เรื่องของการป้องกัน คือออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก <chuckles> ลดความอ้วนนะคะ
ครับผม
พูดง่าย ๆ แล้วก็อาหารที่ควรห้ามและควรกิน ที่อาจารย์ได้เน้นไปแล้วนะคะ อืม
ครับผม
ค่ะ อะไรต่อคะอาจารย์ สิ่งที่เราจะทำได้ในเรื่องของการป้องกันโรคสมองเสื่อม ภาวะสมองเสื่อมค่ะ
ครับผม โรคประจำตัวต่างๆนะครับโรคที่มีผลต่อหลอดเลือดนะครับ
อาโรคประจำตัวต่างๆ ค่ะ
เบาหวาน ความดันนะครับผม
อืม
พวกนี้เป็นโรคที่รักษาได้นะครับ ก็ต้องรักษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัย ในวัยกลางคนนะครับ
ค่ะ
การรักษาเบาหวานความดันก็มีผลนะครับผม
อืม
ถ้า ถ้ามารักษาตอนอายุเยอะแล้วก็ผลก็อาจจะน้อยกว่า
ค่ะ อืม
นะครับ พวก พวกนี้มัน มัน แต่จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าใครเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ใครเป็นความดัน
คง
ถ้าเยอะพอแล้วไม่รักษาก็จะเป็นโรคไต
ค่ะ
โรคหัวใจได้นะครับเป็นสิ่งที่ต้อง
ใช่ นะคะก็จะเสี่ยงไปใหญ่เลยเป็นโรคอื่น
ใช่ครับ
ๆ ตามมา
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ที่บอกว่าต้องรักษานะครับ
แต่จริงๆ บางคนเป็นเริ่มต้นเขาก็ไปไม่ค่อยสนใจไงอาจารย์ ที่แบบก็จะแบบว่าปล่อยปละละเลย
ครับผม
ไม่คุมน้ำตาล ไม่คุมนี่ แต่ว่าคือบอกไปเกินว่า ถ้าคุณไม่คุมคุณจะมีโรคเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็คือสมอง เสื่อมได้อืมอืม
ก็เป็นความเสี่ยงตรงนั้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ บุหรี่นะครับ
อ้อ ดีมากเลยอาจารย์
บุหรี่ก็
อืม
ก็มีผลเสียต่ออวัยวะหลาย ๆ อย่างนะครับ
ค่ะ
เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งนะครับและก็สมองก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อื ม
หยุดบุหรี่ได้ก็ควรจะหยุดนะครับผม
ค่ะ อืม
สิ่งหลัก ๆ น่าจะเป็นเพราะว่ามันทำให้หลอดเลือดไม่ดีนะครับ
อื
แล้วสมองเราก็ต้องการเลือดเยอะนะครับผม
ม ค่ะ
เอ่อ กินเหล้านะครับบุหรี่ก็ต้องมาพร้อมเหล้านะครับ
อา <chuckles> ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่า เอ่อ กินไวน์
เออ
แล้วดีกับสมองนะครับ
เห็นเขาบอกว่าบำรุงหลอดเลือดอะไรสักอย่าง ป้องกันโรคหลอดเลือดและหัวใจนะอาจารย์
ครับผม ก็กินน้อยเนี่ย กินน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
อืม
แต่ว่าคนหลายคนเนี่ยก็กินน้อยไม่ได้หรอกนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาก็แนะนำเลยนะครับว่าใครไม่ได้กินอยู่เนี่ย อย่า อย่าไปเริ่มกินเพื่อหวังจะลดความเสี่ยงนะครับผม
อย่าริเริ่มอืม ป้องกันอืม
เอ่อ การลดแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีประโยชน์ในคนที่กินเยอะ
ค่ะ
นะครับผม คนที่กินน้อยอาจจะ อาจจะไม่ต้องลดก็ได้นะครับแต่คนที่ไม่กินเนี่ยไม่
อา
ไม่แนะนำให้เริ่มนะครับผม
ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์ค่ะ เราคุยกันเพลินมาก เหลือเวลาอีกไม่เยอะ มีอะไรหลัก ๆ อีกไหมคะอาจารย์ อีกสักข้อหนึ่งค่ะ
อีกสักข้อนี้สำคัญมากคือหูหนวกนะครับ คนที่ คนที่หูไม่ได้ยินเนี่ยสมองขาดการกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
และอันนี้
อ๋อ
อันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ง่ายที่สุดด้วยนะครับผม เอ่อ สมองที่ปริ่มๆจะแย่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าสื่อสารลำบากอีกอย่างหนึ่งนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็แทบจะเรียกได้ว่าเสื่อมอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
พูดง่าย ๆคือพอผู้สูงอายุแล้วเหมือนหูจะตึง เหมือนไม่ค่อยได้ยิน อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะยิ่งทำให้ภาวะสมองเสื่อมที่เป็นอยู่ หรือว่าการเสื่อมของสมองเนี้ยเป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็คือวิธีแก้ก็คือใช้เครื่องช่วยฟังอา
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปหาไปตรวจไปหาเครื่องช่วยฟังพวกนี้ส่วนมาก ส่วนมากช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยให้ได้ยิน
อ๋อ
แต่ว่า
ค่ะ
พอเราได้ยินปุ๊บ สมองเราก็ได้รับการกระตุ้นอยู่เสมอ อยู่ตลอดเวลานะครับก็
อื มอ๋อ
สำคัญ
สำคัญเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นสิ่งหลัก
นะครับ
ๆ ที่ หก ข้อที่เราทุกคนน่าจะพอทำได้ ก็จะเพิ่มช่วย
ครับผม
อาจารย์ขามีนิด เขาบอกว่าเล่นไพ่เล่นกิจกรรมนู่นนี่ <chuckles> ไพ่นกกระจอกอะไรเงี้ย จะช่วยฝึกสมองไม่ให้สมองเสื่อมอันนี้เป็นไงคะอาจารย์
ก็อันนั้น อันนั้นหลักฐานค่อนข้างน้อยครับ แต่ผมคิดว่า
ค่อนข้างน้อย
ผมคิดว่าก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ
ไม่มีอะไรเสียหาย
ใช่ไหม เออก็
คล้ายๆการศึกษาอย่างที่อาจารย์บอกอะได้ใช้สมองคิดเลข <chuckles> ใช่ไหมบวกเลขคิดเลขอืมนะคะ
นะ ครับผม ครับผมครับก็ผมว่าก็ถ้าเกิดทำได้ก็ดีครับ
ทำได้ก็ดีนะคะ
ครับผม
นี่ก็คือทั้งหมดที่เป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงหรืออะไรนะ ป้องกันภาวะสมองเสื่อมหรือว่าความเสื่อมของสมองที่จะเกิดขึ้นตามวัยได้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถกลับมาติดตามชมรายการได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเวลาเดิมนี่แหละค่ะ ได้มาเจอกับหมอจุ้มจิ้มนะคะ นอกจากนั้นค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามผ่านทางช่องทางโซเชียลต่างๆได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ทรู ไอ ดี นะคะ ทาง Facebook ของ ที เอ็น เอ็น สอง ค่ะ ไอ จี ของ ที เอ็น เอ็น สอง แล้วก็ YouTube Channel ของ ที เอ็น เอ็น สอง นะคะ ก็มาติดตามได้ในรายการคุยกับหมอนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ จุ้มจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ